จำเลยชีคครรภ์เถื่อน บทประพันธ์ล้อมเดือน ให้เสียงพากย์โดยณิชาภรณ์ บทที่แปด รักฤาชัง สะมะเรียและพิมาลิน นิยายเสียงยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเรามีนิยายเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก ดราม่า โรแมนซ์ เกิร์ลเลิฟ และนิยายสยองขวัญวันพุธ
พุทธาอาถรรพ์
สำหรับคลิปนี้ให้เสียงพากย์โดยณิชาภรณ์ค่ะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้ที่แอป เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ขณะนี้ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้ว ผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราผ่านช่องทางนี้ หรือถ้าไม่กดข้ามโฆษณา เราจะมีรายได้มากขึ้น ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ให้นักเขียนและนักพากย์มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่แปด รักฤาชัง นั่นแกจะไปไหน กำมพลขยับตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วเอ่ยถามลูกน้องคนสนิทที่หลบหนีมาพร้อมกัน เขาต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะคนของชิกรักชานยังคงออกตามหาเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เงินทองที่มีติดตัวมาก็ร่อยหรอลงทุกวัน เงินที่มีในบัญชีก็ไม่สามารถเบิกได้ เอกสารทุกอย่างอยู่ที่บ้านที่จังหวัดลำปาง ในขณะที่เขาต้องหลบๆซ่อนๆอยู่ตามชายแดนไทยพม่า ไปหาของกินครับเสี่ย เออดี กูหิวจะแย่ รีบไปรีบมาล่ะ กำมพลล้มตัวลงนอนตามเดิมอย่างหมดอาลัยตายอยาก ลูกน้องที่ทำท่าจะเดินออกไปจากกระท่อมมุงจาก เปลี่ยนใจเดินกลับเข้ามาทรุดตัวลงนั่งข้างๆเสี่ยกำมพล เสี่ยครับ มีอะไร ทำไมยังไม่ไปอีก กูบอกว่ากูหิว มึงไม่ได้ยินหรือไง กำมพลสะบัดเสียงทำท่าจะตบด้วยหลังมือ ทว่าชัยไม่มีท่าทางหวาดกลัวเช่นทุกครั้ง ซ้ำยังจ้องกลับอย่างไม่ยอมแพ้ กำมพลเสียอีกที่เป็นฝ่ายหลบสายตาอีกฝ่าย ผมว่าเราหลบอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะเสี่ย เงินเสี่ยหมดไปนานแล้ว เงินที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นเงินเก็บของผมที่กำลังจะหมดแล้วเหมือนกัน ลูกน้องหนุ่มตัดสินใจพูดแบบเปิดอก กูบอกแล้วไง ว่าถ้าเรื่องเงียบ กูจะคืนให้สิบเท่า กูมีเงินเป็นสิบสิบล้าน มึงจะเอาเท่าไหร่ เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกเสี่ย แต่เงินที่เรามีติดตัวกำลังจะหมด เราสองคนกำลังจะอดตายนะครับเสี่ย ผมว่าเราเอาเพชรไปคืนชิกรักชานเถอะครับ ยังไงเราก็หนีไปได้ไม่ตลอดหรอก ชัยเสนอความคิด แม้เขาจะเป็นคนโสดไม่มีลูกเมีย แต่เขาก็มีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดู เขาจะมาเร่ร่อนโดยไร้จุดหมายปลายทางกับเสี่ยกำมพลไม่ได้ และถ้าเสี่ยกำมพลถูกคนของชิกรักชานจับได้ล่ะ นั่นแสดงว่าเขาจะไม่ได้เงินสักบาท อีกทั้งยังเสียเวลาเปล่าอีกด้วย กูไม่มีทางคืนเพชรให้ไอ้ชีกนั่นเด็ดขาด หัวเด็ดตีนขาดยังไง กูก็ไม่คืน ถ้าอย่างนั้นเสียก็นอนกอดเพชรไปเถอะครับ ผมไม่เอาด้วยแล้ว ผมจะกลับบ้านของผม ชายหนุ่มหมดสิ้นความอดทน เดินผ่านหน้ากำมพลเข้าไปเก็บข้าวของของตนเองที่มีอยู่ไม่มากนัก เฮ้ย มึงจะทิ้งกูแบบนี้ไม่ได้นะ กำมพลลุกขึ้นคว้าไหล่ลูกน้องคนสนิทเอาไว้ ถ้าขาดมันไปแล้วเขาจะกินอยู่ยังไง ใครจะหาข้าวหาน้ำให้เขากิน แค่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ย้ายที่อยู่แทบทุกอาทิตย์แบบนี้ก็ลำบากจะแย่แล้ว ถ้าต้องอยู่คนเดียวมีหวังไม่รอดแน่ๆ ชัยสะบัดมือเสียออกอย่างไร้เยื่อใย ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อเสียจะทำให้เราอดตายด้วยกันทั้งคู่ ผมไม่บ้าแบบเสียหรอกนะ ผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว มึงต้องอยู่กับกูที่นี่ กำมพลคว้าไหล่ของลูกน้องเอาไว้อีกครั้ง ทว่าคราวนี้ลูกน้องหนุ่มไม่ได้สะบัดมือออก แต่กลับหันมาประเคนหมัดหนักๆ ลงบนปลายคางของนายจ้างจนหงายหลังล้มลงไม่เป็นท่า มึงกล้าต่อยกูเหรอไอ้ชัย ไอ้คนเนรคุณ มึงลืมไปแล้วเหรอว่ากูเคยมีบุญคุณกับมึงแค่ไหน กำมพลโวยวาย รีบทวงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนทันที ชัยชะงักอย่างครุ่นคิดก่อนจะตอบออกมา ผมสำนึกเสมอ ว่าเสียมีบุญคุณกับผม แต่ตอนนี้เรากำลังจะอดตาย ผมอยู่กับเสียไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมต้องไปแล้วครับเสีย พอกันที ผมขอลา ชัยยกมือไหว้เสียกำมพลก่อนจะหันหลังเดินออกไปจากกระท่อมหลังเล็ก เดี๋ยว กูจะขายเพชร ชายหนุ่มชะงักและหันกลับมา มองกำมพลอย่างไม่มั่นใจนัก พอรู้ดีว่ากำมพลรักและคลั่งไคล้เพชรอัลมาสมากมายเพียงใด แทบไม่ยอมให้ห่างกาย เมื่อเขาไม่อยู่เสียจะเอาเพชรออกมาลูบคลำไปมา เขาเคยคิดว่าจะขโมยเพชรอัลมาสจากเสียกำมพลแล้วหนีไป แต่ก็ได้แค่คิด เพราะกลัวคนของชิกรักชาญ แต่ละคนตัวโต หน้าโหด อาวุธครบมือกันทั้งนั้น เสียจะไปขายที่ไหน จะไปขายที่เขมรขายขายไปซะ จะได้เอาเงินมาตั้งตัว เพชรเนี่ยราคาเป็นพันล้าน ขายขาดทุนยังไงก็ตั้งตัวได้ ฉันจะตั้งรกรากอยู่เขมรซะเลย เพราะคงกลับมาใช้ชีวิตที่ไทยแบบเดิมไม่ได้แล้ว ป่านนี้ไอ้ชิคเฮงซวยนั่น คงแจ้งตำรวจออกหมายจับฉันไปทั่ว แกสนใจหรือเปล่า ฉันจะแบ่งส่วนแบ่งให้แกได้ตั้งตัว ขอแค่แก พาฉันไปชายแดนเขมรให้ได้ก็พอกำมพลยื่นข้อเสนอไปอย่างนั้นเอง เรื่องอะไรเขาจะแบ่งส่วนแบ่งให้มัน พอเขามีเงินเมื่อไหร่ อำนาจก็จะกลับมาอยู่ในมือเขาอีกครั้ง เขาจะสั่งให้ลูกน้องของเฮียเซงเจ้าของสถานบันเทิงครบวงจรที่เขมรรุมกระทืบไอ้ชัยให้ยับ จะได้รู้เสียบ้างว่าคนอย่างมันอย่าบังอาจมาทำร้ายเขาไอ้พวกสวะ ชัยลังเลก่อนจะพยักหน้าตกลง เพราะไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสีย ได้เงินสักก้อนก่อนค่อยหนีจากเสียกำมพลกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยก็ไม่เสียหาย ตลอดหลายวันที่ผ่านมา อาอิซะเฝ้ามองการกระทำของหลานสาวอย่างไม่ชอบใจนัก จนท้ายที่สุดเธอจึงต้องเอ่ยปากเตือน เพราะไม่อยากให้หลานสาวสนุกกับการกลั่นแกล้งพิมไพลินไปมากกว่านี้ เพราะในแต่ละวันพิมไพลินทำแต่งานจนแทบไม่ได้นั่งพัก ตั้งแต่หายป่วยก็ทำงานไม่ปริปากบ่นจนร่างกายซูบผอมลงไปมาก เห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดท่านชีคถึงต้องทรมานพิมไพลินถึงขนาดนี้ ให้มันน้อยๆหน่อยฟาริดา แกไม่เห็นต้องทำกับคุณพิมไพลินเข้าถึงขนาดนี้เลย ทว่าหลานสาววัยสะคลานกลับยักไหล่อย่างไม่ยี่ละ พลางเบะปากให้รู้ว่าเตือนไปก็ไร้ประโยชน์
คุณได้ยังไงล่ะป้า ต้องเรียกว่านางพิมไพลินต่างหากล่ะ
ฟาริดายักไหล่ นับวันเธอยิ่งเกลียดพิมไพลินเข้าไส้ ยิ่งพิมไพลินเฉยมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งร้อนรนด้วยความเกลียดและความริษยา ทุกครั้งที่เห็นสายตาของชิครักชานยามทอดมองพิมไพลิน เธอนึกอยากจะตรงเข้าไปกรีดหน้าสวยๆนั่นให้เป็นแผลเวอะหวะทั้งหน้า แต่ก็ไม่อาจทำได้ เพราะกลัวว่าเธอจะกลายเป็นนางมารร้าย หากเป็นเช่นนั้น ท่านชีคคงไม่รักเธอแน่ๆ นี่แกดูไม่ออกจริงๆหรอนางฟาริดา อาอิซะเอ่ยถามเด็กสาวอย่างอ่อนใจ
ดูอะไรป้า
ก็ อาอิซะทำท่าจะพูด แต่แล้วก็หยุดไปเสียเฉยๆ ช่างเถอะ ฉันแค่อยากให้แกเบาๆลงหน่อยก็เท่านั้นเอง เผื่อว่าในอนาคตมีอะไรผิดพลาด แกจะได้ไม่น่าแหกทีหลัง
ป้าพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฟาริดาส่ายหน้ามองหญิงวัยกลางคนอย่างขบขัน ก่อนจะเดินเชิดออกไปจากกระโจม คืนนี้เธอเตรียมแผนการไว้หมดแล้ว เธอจะทำอย่างที่พิมไพลินเคยทำ ชิครักชานเป็นผู้ชายยังไงก็อดใจไม่ไหวแน่ๆ ในเมื่อเธอทั้งสาว ทั้งบริสุทธิ์ ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน หากว่าท่านชีคได้หลับนอนกับเธอ จะต้องหลงจนโงหัวไม่ขึ้น แล้วพาเธอไปที่คฤหาสน์เพื่อเป็นชีคคาแน่ๆ เธอมั่นใจ อาอิซะได้แต่มองตามหลานสาวแล้วถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ไม่ได้อธิบายสิ่งที่ตนคิด ฟาริดายังเด็กยังมองทุกอย่างจากมุมมองแคบๆของตนเอง ทว่าตนนั้นอาบน้ำร้อนมาก่อน เห็นโลกมานักต่อนัก แค่มองดวงตาเจ้านายก็รู้ว่าคิดอย่างไรกับพิมไพลิน จากท่าทีที่แสดงออก พิมไพลินเป็นมากกว่าทาส แต่จะเป็นอะไรนั้นเธอก็สุดจะคาดเดา
อะไรกัน สั่งให้ทำตั้งนานแล้ว งานยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ฟาริดาตวาดพิมไพลินอย่างหัวเสีย ส่งผลให้คนที่ยืนอยู่บริเวณนั้นหันมามองหญิงสาวทั้งสองคนด้วยความสนใจ และนั่นยิ่งทำให้ฟาริดายืดอกเพราะรู้สึกว่าตนเองมีอำนาจ พิมไพลินเงยหน้าขึ้นจากผ้าห่มหนังสัตว์ผืนใหญ่ที่ต้องนำมาซักที่สระน้ำ ผ้าห่มนับสิบผืน ฟาริดาหมายจะให้เธอซักเสร็จภายในสิบนาทีได้อย่างไร ผ้าห่มผืนใหญ่เมื่ออุ้มน้ำทำให้มีน้ำหนักมากกว่าเดิมนับสิบเท่า เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว แทบจะแบกขึ้นมาจากสระน้ำไม่ไหว เกือบจะตกลงไปในน้ำก็หลายครั้ง อีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จ นี่ซักไปแค่ผืนเดียวเอง พิมไพลินอธิบาย แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ยอมฟัง คนจ้องจะหาเรื่องต่อให้อธิบายอย่างไร ก็มองขาวเป็นดำได้เสมอ
หาเรื่องอู้ ผ้าแค่นี้จะใช้เวลาซักเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเหรอ ทุเรศ
ฟาริดาเท้าเอวขึ้นเสียงสูง
เธอลองมาซักดูไหมล่ะ นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ คอยดูนะ ฉันจะฟ้องท่านชิคให้ลงโทษแก
หญิงสาวอ่อนวัยกว่าเต้นผางอย่างเดือดดาล มือหนึ่งชี้นิ้วด่า อีกมือเท้าเอว ปากก็ส่งเสียงร้องโวยวายไม่หยุด ผู้คนที่เดินผ่านไปมาได้แต่ลอบส่ายหน้า รู้สึกสงสารหญิงสาวผู้มาใหม่ และไม่คาดคิดว่าฟาริดาจะโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่ร้ายกาจถึงเพียงนี้ ฉันขอโทษ ฉันจะรีบทำให้เสร็จก็แล้วกัน หญิงสาวชาวไทยตัดปัญหาก่อนจะหันหลังกลับไปซักผ้าห่มตามเดิม แต่ฟาริดาไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เธอสาวเท้าเร็วไปยังด้านหลังก่อนจะออกแรงผลักพิมไพลินเต็มแรง พิมไพลินตกน้ำอย่างที่ฟาริดาต้องการ หญิงสาวหัวเราะคิกคักอย่างอารมณ์ดี
สมน้ำหน้า
เปรยเสียงเย้ยหยันก่อนจะเดินจากไปอย่างรวดเร็ว พิมไพลินขึ้นจากน้ำมานั่งที่ริมตลิ่ง ถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเหนื่อยอ่อน เธอตื่นมาทำงานตั้งแต่ตีห้าจนตอนนี้บ่ายแก่แล้ว แต่ยังไม่ได้หยุดพักสักนาที หญิงสาวแบมือออก มองมือแตกกร้านของตัวเอง แล้วกำเข้าหากันแน่น พิมพ์จะอดทนค่ะแม่ พิมพ์จะต้องรักษาชีวิตเพื่อกลับไปหาแม่ให้ได้ แม่รอพิมพ์ด้วยนะคะ ทันใดนั้นสายลมเย็นก็พัดวูบ จนขนอ่อนที่ต้นคอและแขนลุกชัน หญิงสาวเหลียวมองไปรอบกายด้วยความแปลกใจ ต้นไม้แถวนี้ไม่มีต้นไหนไหวตามแรงลมแม้แต่ใบเดียว แล้วลมเมื่อครู่มาจากไหนกัน เมื่อซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พิมไพลินก็ต้องนำตะกร้าใส่อินทผลัมไปตากแดด เธอเริ่มชินกับอากาศร้อนแห้งแล้งของทะเลทรายบ้างแล้ว ผิวสีขาวอมชมพูของเธอเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่เพราะอาบายะแขนยาวและฮิญาบที่สวมใส่คลุมศีรษะไว้ พอจะช่วยปกป้องผิวของเธอจากแสงแดดได้บ้าง หญิงสาวนำอินทผลัมออกตากบนใบต้นปาล์ม หยิบออกวางตากจนหมดตะกร้า จึงเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ทว่าระหว่างทางเธอพบชิกรักชาน เธอไม่ได้พบเขามาหลายวันแล้วนับจากวันนั้น วันที่เธอได้มีโอกาสนอนในอ้อมกอดของเขาด้วยความอบอุ่นจนรุ่งสาง ความรู้สึกคิดถึงและโหยหาตีตื้นขึ้นจุกที่หน้าอก เธอไม่รู้จะวางหน้าหรือทำท่าทางอย่างไรดี เมื่อต้องพบเขาโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเช่นนี้ ท่านชีค หญิงสาวกอดตะกร้าไว้กับอกแน่น ยืนนิ่งเมื่อชายหนุ่มเดินใกล้เข้ามา เธอไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน แต่หลายวันที่ผ่านมา เธอเฝ้ามองหาเขา คิดถึงเขาแทบทุกลมหายใจ น่าสมเพชตัวเองเหลือเกินไม่เคยมีความรักให้กับผู้ชายคนไหนมาก่อน ครั้นจะมีความรักก็กลับมอบให้แก่คนที่เกลียดเธอเข้าไส้รักทั้งที่รู้ว่าไม่มีวันสมหวังแต่ก็ยังรัก ทว่าแม้แต่หางตาของชิกรักชานก็ไม่เหลือบแลมองมาทางเธอเลยเขาเดินผ่านไปราวกับไม่เห็นว่าเธอยืนอยู่ตรงนี้หญิงสาวยืนเคว้งรู้สึกราวกับท้องฟ้าร้องครืนก้องสะเทือนมาถึงพื้นแผ่นดินคล้ายจะถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเธอทรุดลงไปนั่งกับพื้นทรายก่อนจะหัวเราะสมเพชตัวเอง <laughs> พิมไพลิน เธอคิดว่าตัวเองมีความสำคัญมากนักเหรอ คิดว่าเขาจะสนใจผู้หญิงขี้ขโมยอย่างนั้นสินะ ช่างน่าขัน ไม่เจียมตัวเองเลยหญิงสาวแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมาแล้วค่อยๆเหือดแห้งเมื่อพบกับเปลวแดดแผดเผา เรื่องแค่นี้เองก็แค่เขาไม่เห็นเธออยู่ในสายตาทำไมเธอถึงต้องเจ็บต้องทรมานราวกับหายใจไม่ออกแบบนี้ด้วย หญิงสาวยกมือขึ้นกุมหน้าอกก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นกอดตะกร้าอินทผลัมเอาไว้แน่น ทั้งที่อากาศร้อนจัดจนเหงื่อโชกแต่เธอกลับรู้สึกเหน็บหนาวจนจับขั้วหัวใจ อาบายะสีชมพูอ่อนแขวนไว้กลางห้องฟาริดาบรรจงอาบน้ำหวีผมชโลมครีมบำรุงผิวจนทั่วตัวแล้วสวมอาบายะตัวเก่งผัดแป้งทาลิปสติกสีสดเลือกที่จะไม่สวมฮิญาบเพื่อปล่อยผมยาวสลวยให้เป็นอิสระเธอมองตนเองในกระจกแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาชุดชั้นในที่ฝากคนรู้จักเข้าไปซื้อในเมืองยังใหม่เอี่ยมเพิ่งซักแห้งและนำมาใส่เพื่องานนี้โดยเฉพาะเธออยากให้ชิกรักชานประทับใจในความสวยของเธอจะได้เลิกสนใจนางพิมพ์ไพลินเสียที หญิงสาววาดฝันแสนหวานว่าตนเองจะได้ออกจากหมู่บ้านเบดูอินแห่งนี้ไปอยู่คฤหาสน์แสนสวยของชิกรักชานได้เป็นชิคาแห่งรัฐอาซาด มีคนนับหน้าถือตาเดินเคียงข้างชิกที่รักไปทุกหนทุกแห่งคงมีความสุขไม่น้อยเลยพอกันทีกับความแห้งแล้งหนาวเหน็บกลางทะเลทรายถึงเวลาที่ดักแด้จะกลายเป็นผีเสื้อเต็มตัวแล้วจะไปไหนเหรอฉีดน้ำหอมซะหอมฟุ้งเลยพิมไพลินเดินเข้ามาในกระโจมเธอเพิ่งทำงานของวันนี้แล้วเสร็จรับประทานอาหารอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนเพราะเหนื่อยแสนเหนื่อยเพิ่งเข้าใจคำว่าเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดก็เมื่อมาอยู่ที่นี่นี่เองหญิงสาวทรุดตัวนั่งลงบนพื้นก่อนจะยกฟูกนอนมาปูทว่าฟาริดากลับเดินเหยียบฟูกนอนของเธอผ่านไปเสียดื้อๆเท่านั้นไม่พอยังปรายตามองเธออย่างดูถูกพิมไพลินเลือกที่จะนิ่งเฉยดังเดิม คิดว่าตัวเองทำได้คนเดียวงั้นสิฉันกับท่านชีครู้จักกันมานานคิดดูแล้วกันว่าระหว่างฉันกับเธอท่านชีคจะเอ็นดูใครมากกว่ากันฟาริดาอวดอ้างเกินจริงทันที เธอหมายความว่ายังไงฟาริดาเธอกับท่านชีค หัวใจเจ้ากรรมแทบหยุดเต้นทำไมเธอต้องเสียใจถึงขนาดนี้ด้วย ชิครักชานจะนอนกับผู้หญิงคนไหนมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเธอเลยสักนิด
ใช่ ท่านชีคเรียกตัวฉันเข้าไป แต่ฉันกับเธอไม่เหมือนกันหรอกนะ เพราะฉันได้รับการยกย่องให้เป็นเมีย ส่วนเธอมันก็แค่เครื่องบำบัดความใคร่เท่านั้น
พิมไพลินหน้าชาราวกับถูกตบฉาดลงบนใบหน้าเธอฝืนยิ้มให้กับฟาริดา
ฉันดีใจด้วยนะ ที่เธอจะได้เป็นภรรยาท่านชีค
ชิครักชานคงรักฟาริดามากถึงยกย่องให้เป็นภริยาเธอเองก็ควรดีใจกับคนทั้งคู่เพราะท้ายที่สุดแล้วเธอก็ต้องจากที่นี่ไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง
อย่ามาแกล้งปั้นหน้ายินดีหน่อยเลย เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ
ฟาริดาเชิดหน้าราวกับเหนือกว่าอีกฝ่ายแต่เมื่อเห็นพิมไพลินไม่สนใจยังคงปูที่นอนหน้าตาเฉยเธอก็ทำท่าฮึดฮัดอย่างไม่พอใจก่อนจะเดินกระแทกเท้าออกจากกระโจมไป พิมไพลินเดินไปดับตะเกียงแล้วทรุดตัวลงนอน ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมถึงหน้าอกจังหวะที่หลับตาลงหยาดน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างไม่อาจสะกดกลั้นเอาไว้ได้อีกต่อไป
ต้องยินดีนะพิมพ์ เธอต้องยินดีกับเขาทั้งคู่สิ จะเสียใจทำไมกัน
เงาตะคุ่มย่องเข้ามาในกระโจมอย่างเงียบกริบทำให้ชิคหนุ่มซึ่งยังคงนอนลืมตาในความมืดเหลือบมองด้วยความแปลกใจเมื่อพบว่าผู้ที่บุกรุกเข้ามาในยามวิกาลเป็นผู้หญิง หรือว่าจะเป็นพิมไพลิน ชีคหนุ่มแซงนอนนิ่งด้วยอยากรู้ว่าผู้หญิงแพทย์สยาจะมาไม้ไหนอาจเป็นเพราะเมื่อตอนกลางวันเขาทำเป็นไม่สนใจเจ้าหล่อนถึงได้ดิ้นพลาดมาเสนอตัวถึงที่นี่คงอยากเป็นเมียเขาจนตัวสั่น ผู้หญิงหน้าไม่อาย ฟาริดาผสานมือเข้าหากันแน่นหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นยิ่งเห็นผู้ชายที่เธอหลงรักมาตั้งแต่เริ่มเป็นสาวนอนหลับอยู่บนเตียงเธอก็ยิ่งตื่นเต้นและหวาดหวั่นจนแทบอยากจะเดินกลับออกไปแต่เธอถอยไม่ได้เธอรักท่านชีคอยากเป็นของท่านชีคทั้งกายและใจเสียทีหญิงสาวนั่งลงข้างเตียงสูดลมหายใจเข้าปอดลึกก่อนจะล้มตัวลงนอนข้างชิครักชานนอนนิ่งอยู่เพียงครู่ก็หันไปกอดและพยายามไซ้ซอกคอของชายหนุ่มพยายามเบียดทุกสัดส่วนที่ตนมีเข้าหาเขาเธอหวังว่าชิครักชานจะหันกลับมาหาเธอกอดจูบและร่วมรักกับเธอจนถึงเช้าแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อจู่ๆเขาก็พลิกร่างหนาขึ้นคร่อมร่างเธอมือหนาบีบลำคอของเธอเอาไว้แน่นก่อนจะคำรามเสียงอย่างไม่พอใจ เธอจะมาไม้ไหนพิมไพลิน ฟาริดาพยายามร้องโวยวายชิคหนุ่มขมวดคิ้วมุ่นเมื่อพบว่าผู้หญิงที่บุกมาหาเขาถึงเตียงนอนไม่ใช่พิมไพลินเขาผละออกจากร่างของหญิงสาวและเดินไปจุดตะเกียงทันทีฟาริดา ชิคหนุ่มเอ่ยชื่อหญิงสาวที่เขารักราวกับน้องสาวอย่างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น มาที่นี่ทำไม มีธุระอะไรทำไมไม่รอตอนเช้าค่อยเข้ามา ชิคหนุ่มผ่อนน้ำเสียงลงเอ่ยถามเขาเดินไปรินน้ำใส่แก้วแล้วยกดื่มก่อนจะทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ในขณะที่ฟาริดายังคงนั่งอยู่บนเตียง
ฉันมาหาท่านชีค่ะ
มีธุระสำคัญเหรอ ใครเป็นอะไร หรือว่าพิมพ์ไพลิน เมื่อคิดได้เช่นนั้นชายหนุ่มก็ลุกพรวดแทบจะวิ่งออกไปจากกระโจมฟาริดาต้องรีบร้องห้ามเอาไว้ด้วยน้ำเสียงน้อยใจอย่างขีดสุด
ไม่ใช่ค่ะท่านชีคเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่นั่น
ฟาริดารีบลงจากเตียงแล้วเดินไปกอดชิคหนุ่มจากทางด้านหลัง ชิครักชานยืนนิ่งปกติแล้วฟาริดาชอบมาเกาะแขนเขาตลอดแต่ไม่เคยกอดโดยการเอาหน้าอกมาเบียดแผ่นหลังเขาสักทีเกิดอะไรขึ้นทำไมฟาริดามีท่าทางแปลกๆถ้าไม่ใช่เรื่องพิมพ์ไพลินแล้วมันเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องของฟาริดาเองค่ะ ฟาริดารักท่านชีคฟาริดายอมทำทุกอย่างขอให้ได้เป็นผู้หญิงของท่านชีคค่ะได้โปรดเลิกยุ่งกับผู้หญิงไม่ดีอย่างพิมพ์ไพลินเถอะนะคะท่านชีคหันมามองฟาริดาบ้างฟาริดารักท่านชีคมาโดยตลอด
ความน้อยใจที่ชิคหนุ่มหายใจเข้าออกก็คิดถึงแต่พิมพ์ไพลินแทบไม่มีที่ว่างในหัวใจให้เธอเลยทำให้หญิงสาวพรั่งพรูความในใจออกไปจนหมดสิ้น พูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า ชิคหนุ่มดันร่างบางที่กอดเขาออกห่างก่อนจะมองด้วยสายตาดุดันฉายชัดว่ากำลังโกรธฟาริดาผงะเมื่อเห็นสายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวของชิคหนุ่มสิ่งที่เธอวาดฝันเอาไว้ไม่เป็นจริงเลยสักอย่างในละอ้อมกอดอบอุ่นที่ชิครักชานจะกอดรับขวัญเหตุใดจึงมีแต่ความเย็นชาเช่นนี้
ฟาริดารักท่านชีค่ะ รักมาตลอดเลย
ฉันรักและเลี้ยงดูเธอเหมือนน้องสาวไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่นกลับออกไปซะเรื่องในคืนนี้ฉันจะถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ชิคหนุ่มพูดเสียงทุ้มต่ำถอนหายใจออกมาก่อนจะเสยผมยาวปลกหน้าไปยังด้านหลัง
ทำไมคะท่านชีคฟาริดาไม่สวยตรงไหนฟาริดาแพ้นางพิมพ์ไพลินตรงไหนคะ ทำไมท่านชีคถึงยอมนอนกับผู้หญิงคนนั้นแต่ไม่ยอมนอนกับฟาริดา
เพราะฉันไม่ได้รู้สึกพิศวาสเธออย่างชายหนุ่มหญิงสาวนะสิ อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะฟาริดา ถ้าเธอไม่ออกไปจากกระโจมฉันภายในสามนาทีแม้แต่ความเป็นพี่น้องเธอก็จะไม่ได้รับจากฉันอีกต่อไปชิครักชานประกาศกร้าวอย่างไม่ไว้หน้าหากความใจดีของเขาจะทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งคิดเองเออเองจนตัดสินใจทำเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนี้เขาก็ไม่ควรใจดีอีกต่อไป
ท่านชีค
ฟาริดาเอ่ยเรียกชีคหนุ่มเสียงเครือแต่เมื่อเห็นว่าชีคหนุ่มยังคงยืนนิ่งเธอก็ร้องไห้โฮก่อนจะวิ่งออกไปจากกระโจมทันที ฟาริดาร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจเธอไม่กล้ากลับเข้ากระโจมทั้งสภาพแบบนี้เพราะกลัวว่าจะถูกพิมพ์ไพลินหัวเราะเยาะเอาได้เธอคู้ตัวนั่งร้องไห้อยู่ข้างต้นปาล์มยกสองมือปิดหน้าร้องไห้ด้วยความแค้นใจที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้เพราะพิมพ์ไพลินคนเดียวถ้าไม่ใช่เพราะมันท่านชีคคงไม่เย็นชาและตะคอกใส่เธอเช่นนี้
นางพิมพ์ไพลินแกมันตัวซวยแกทำให้ท่านชีเกลียดฉันเพราะแกคนเดียวเพราะแกฉันเกลียดแกเกลียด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 
หญิงสาวกำมือเข้าหากันแน่นด้วยความแค้นใจหัวสมองวิ่งวุ่นคิดหาวิธีต่างๆนานาที่จะกำจัดศัตรูหัวใจออกไปให้พ้นทาง ฟาริดาเสยะยิ้มที่มุมปากเมื่อรู้แล้วว่าจะจัดการกับนางตัวปัญหาอย่างไรดี ท่านชีค พิมไพลินตัดสินใจรวบรวมความกล้าเข้าไปหาชีครักชานที่กระโจม เธอทนต่อไปโดยไม่มีจุดหมายปลายทางไม่ไหวแล้ว เธออยากรู้ว่าการลงโทษของเขาจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่กันแน่ เธออยากกลับประเทศไทย อยากกลับไปหามารดา อยากไปดูแลท่านใจจะขาด แต่ก็ได้แต่อดทน ต้องก้มหน้าทนโดยไม่มีความหวัง เข้ามาทำไม ใครอนุญาต เจ้าของกระโจมสะบัดเสียงห้วนอย่างไม่พอใจ แต่พิมไพลินหาได้หวั่นเกรง เธอถูกไล่ล่าจนจนตรอก เธอไม่เหลืออะไรจะให้เสียไปมากกว่านี้แล้ว ฉันต้องการคุยธุระกับท่านชีคค่ะ แต่ฉันไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับผู้หญิงอย่างเธอ ออกไปจากกระโจมของฉันเดี๋ยวนี้ ชีคหนุ่มตอบกลับและไล่อย่างไม่ยี่ระ พิมไพลินยืนนิ่งไปหลายอึดใจ พยายามกลืนก้อนแข็งที่แล่นมาจุกที่ลำคอ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ไม่ยอมให้น้ำตาหยาดหยดออกมา ให้คนใจร้ายคอยสมเพชหาว่าเธอสำออยร้อยมารยาเป็นอันขาด แต่ฉันต้องการจะคุยค่ะ เธอยังคงยืนกรานไม่ขยับเขยื้อนกาย แม้เขาจะย่างสามขุมเข้าหาเธออย่างคุกคามก็ตาม เปล่าหรอก เธอไม่ได้เก่งเลย เธอรู้ดีว่าเวลาเขาโกรธ เขาน่ากลัวมากขนาดไหน แต่เธอไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เธออยากกลับบ้าน อยากออกไปจากที่นี่เสียที พูดมา ชายหนุ่มยืนกอดอกอยู่ตรงหน้าหญิงสาว เธอรู้สึกว่าตัวเองเล็กลีบ ราวกับกระต่ายน้อยเสียขวัญ กำลังจะโดนราชสีห์ขย่ำฉีกทึ้งเป็นอาหาร ฉันอยากทราบว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับเมืองไทยคะ ถามออกไปแล้วก็ใจเต้นแรง เมื่อชิคหนุ่มยืนนิ่งราวกับไม่ได้ยินคำถามของเธอ แต่แล้วเธอก็สะดุ้งจนสุดตัว เมื่อจู่ๆชิครักชานก็หัวเราะออกมาราวกับขบขันเสียเต็มประดา <laughs> เธอกำลังฝันเฟื่องอะไรหรือเปล่าพิมไพลิน อยากกลับประเทศไทยงั้นเหรอ ชิคหนุ่มส่ายหน้าราวกับมันเป็นเรื่องจำอวดที่แสนฝืด แต่ท่านชีคเคยบอกฉันไว้ว่าจะปล่อยฉันไป หญิงสาวเถียงอย่างไม่ยอมแพ้ หรือว่าท่านชีคจะผิดคำพูด เธอเอ่ยถามจี้ใจของชายหนุ่ม เขาคงไม่ชอบใจแน่ หากจะกลายเป็นคนสับปรับเพราะไม่รักษาคำพูด ฉันปล่อยเธอไปแน่พิมไพลิน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ฉันจะได้รับอิสรภาพสักที เมื่อฉันได้ตัวกำมพลและเพชรอัลมัสคืนน่ะสิ พิมไพลินกำมือเข้าหากันแน่น ก่อนจะเอ่ยถามออกไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และถ้าท่านชีคจับตัวกำมพลไม่ได้ล่ะ เอ่ยถามทั้งที่หวาดกลัวคำตอบเหลือเกิน เธอก็ต้องทำงานอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต ออกไปได้แล้ว ฉันเหม็นหน้าเธอเต็มทน ชีคหนุ่มออกปากไล่อีกครั้ง เหม็นหน้าเธองั้นเหรอ ไม่จริงเลย ที่เขาต้องออกปากไล่เธอซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้น ก็เพราะว่าเขากลัว กลัวว่าหากอยู่กับเธอตามลำพังสองต่อสองแล้ว เขาจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์เอาไว้ได้ กลัวที่จะแพ้ใจตัวเอง แล้วดึงร่างบอบบางตรงหน้าเข้ามากอด กลัวว่าจะจูบเธอดูดดื่มราวกับหิวโหย กลัวว่าจะรักทั้งที่สั่งหัวใจให้เกลียด เขาไม่ชอบเลย ความรู้สึกเหล่านี้มันทำให้เขาอ่อนแอราวกับไม่ใช่ชิครักชานบินฟาทาอัลบดี ชิคผู้ทรงอำนาจ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีติดอันดับโลก แต่กลับพ่ายแพ้ให้กับนางแมวขโมยแสนกระจอกจนหมดท่า ไม่ เขาไม่มีทางแพ้เป็นอันขาด ออกไปได้แล้ว เขาตวาดดังจนร่างบางสะดุ้งโหยง เจ้าของดวงตากลมโตราวกับดวงตาของกวางสาวมองเขาด้วยสายตาผิดหวัง ในดวงตาของเธอมีหยาดน้ำใสไหลคลอราวกับเป็นหยาดหยดก่อนที่เธอจะก้มหน้าเพียงน้อยแล้ววิ่งออกไปจากกระโจมของเขาอย่างรวดเร็ว พิมไพลิน ชายหนุ่มขานชื่อหญิงสาวแผ่วเบาก่อนจะกำมือเข้าหากันแน่นสลัดความสงสารออกไปจากหัวใจ จะสงสารเธอทำไมกัน เธอไม่เห็นน่าสงสารเลยสักนิด ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือการแสดงของผู้หญิงเจ้ามารยาเท่านั้นเอง ไม่มีหนทางอื่นอีกแล้วนอกจากหนี เธอจะรอคอยอิสรภาพที่ไม่มีวันได้รับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เธอต้องหาวิธี แต่จะหนียังไงเล่า ในเมื่อเขาพาเธอมาอยู่ที่โอเอซิส ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายรายล้อมจนสุดสายตา หากจะหนีเธอก็ไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นจากตรงไหน เธอเดินมาหยุดยืนอยู่ที่ริมสระน้ำ มองเงาสะท้อนของตนเองในสระน้ำ แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ แต่แล้วเธอก็ต้องหันกลับไปด้านหลังอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเงาของชายฉกรรจ์สองคนย่องมาจากทางด้านหลัง หญิงสาวไม่รู้ว่าสองคนนี้เดินมาหาเธอทำไม เธอไม่ถามและไม่คิดจะเสวนาเพราะไม่เคยรู้จักและไม่มีธุระต่อกันอย่างแน่นอน เธอรีบสาวเท้ายาวเดินเลี่ยงไปอย่างรวดเร็ว แต่แล้ว หญิงสาวหวีดร้องด้วยความตกใจเมื่อถูกชายฉกรรจ์กระชากแขนและดึงเธอเข้าไปกอดด้วยท่าทางกักขฬะ ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะร้องให้คนช่วย ชายฉกรรจ์อีกคนก็ตรงเข้าอุ้มร่างบางพาดบ่าและรีบวิ่งเข้าไปในพงหญ้าไม่ไกลจากตรงนั้นนัก ฟาริดาแอบมองดูเหตุการณ์มาโดยตลอด ยิ้มที่มุมปากเมื่อแผนที่วางไว้กำลังไปได้สวย
ท่านท่านชีคะแย่แย่แล้วค่ะ
ฟาริดาวิ่งกระหืบกระหอบเข้ามาในกระโจมของชิครักชานด้วยใบหน้าซีดเผือด ชิคหนุ่มละสายตาจากเอกสารที่องครักษ์ฝ่ายยึดเพิ่งนำมาส่งให้ มองท่าทีของฟาริดาอย่างแปลกใจ จะว่าไปแล้วนับจากคืนนั้นเขาก็ไม่ได้พบหรือพูดคุยกับหญิงสาวอีกเลย และดูเหมือนฟาริดาจะตั้งใจหลบหน้าเขามาโดยตลอด ซึ่งเขาก็เข้าใจได้ เธอคงจะอายจากเหตุการณ์ในคืนนั้นจนไม่กล้าสู้หน้าเขา มีอะไรเหรอ ฟาริดา
เออคือ
หญิงสาวมีท่าทางอ้ำอึ้งอย่างเห็นได้ชัด เธอทำท่าราวกับไม่อยากพูด และนั่นยิ่งทำให้ชิครักชานขมวดคิ้วมุ่นด้วยความแปลกใจ มีอะไรก็พูดมา ฉันไม่มีเวลาว่างนักหรอกนะ ฟาริดาได้ยินดังนั้นก็ก้มหน้ากัดริมฝีปากเข้าหากันแน่น
รังเกียจคนอย่างฟาริดานักใช่ไหมคะท่านชีคได้สิ และท่านชีคจะรู้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนดีและเหมาะสมกับท่านชีคเท่ากับฟาริดาอีกแล้ว
หญิงสาวหมายมาดในใจก่อนจะเงยหน้าขึ้นทำท่าทางอีหลักอีเหลื่ออย่างที่ซ้อมไว้
เรื่องของพิมไพลินค่ะท่านชีคฟาริดาไม่รู้ว่าพูดได้ไหมเพราะคิดว่ามันไม่สมควร มันน่าขยะแขยงเกินไป แต่ครั้งนี้ฟาริดาทนไม่ไหวแล้วค่ะฟาริดาไม่อยากให้เรื่องทุเรศแบบนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบดูอินของเราอีกฟาริดารับไม่ได้
หญิงสาวบีบน้ำตาร้องไห้ออกมาราวกับว่าเสียใจจริงๆ เรื่องของพิมไพลิน เรื่องอะไร ชิกรักชันวางเอกสารลงทันทีก่อนจะสาวเท้าเข้าหาฟาริดาหญิงสาวเห็นท่าทางกระตือรือร้นของชีคหนุ่มก็เจ็บใจจนแทบพูดไม่ออก ว่ายังไงเรื่องอะไรบอกฉันมาสิฟาริดา เมื่อเห็นหญิงสาวเอาแต่ยืนนิ่งชายหนุ่มก็จับไหล่ของเธอก่อนจะเขย่าถามด้วยความร้อนใจ
ไม่ค่ะฟาริดาพูดไม่ได้
หญิงสาวทำท่าจะวิ่งหนีออกจากกระโจมแต่ชีคหนุ่มรั้งไว้ ถ้าเธอไม่พูดฉันจะไปถามพิมไพลินเอง เขาไม่มีความอดทนพอจะมานั่งเค้นความจริงจากหญิงสาวหรอกนะ หากอยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสู้ไปถามพิมไพลินเองซะเลยดีกว่า
พิมไพลินกำลังมั่วอยู่กับผู้ชายค่ะ
ฟาริดาวิ่งตามชิกรักชานแล้วรีบร้องตะโกนบอกไม่อย่างนั้นชายหนุ่มคงไปตามหาพิมไพลินที่กระโจมแทนที่จะไปสระน้ำหากเป็นอย่างนั้นแผนที่เธอเตรียมการมาเป็นอย่างดีคงพังลงไม่เป็นท่า เธอพูดว่าอะไรนะ ได้ผล ชายหนุ่มหยุดเดินก่อนจะสาวเท้ากลับมาหาฟาริดาทันที
พิมไพลินชอบมั่วผู้ชายค่ะท่านชีคเธอชอบนัดผู้ชายไปพลอดรักกันที่สระน้ำแรกๆฟาริดาคิดว่าเธอคงชอบพอกับผู้ชายคนนั้นจริงๆฟาริดาไม่อยากยุ่งค่ะแต่หลังๆเธอนัดผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเรียกได้ว่าผู้ชายในหมู่บ้านไม่มีใครไม่เคยหลับนอนกับเธอฟาริดาทนไม่ไหวไม่อยากให้ท่านชีคโดนผู้หญิงแบบนั้นหลอกค่ะ
หญิงสาวบีบน้ำตาร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจ ระยำชีคหนุ่มคำรามในลำคอเขาขบฟันเข้าหากันจนเป็นสันนูนก่อนจะวิ่งไปที่สระน้ำอย่างรวดเร็ว ฟาริดาหัวเราะคิกคักก่อนจะรีบวิ่งตามชีคหนุ่มไปอย่างมีความสุขในที่สุดเธอก็จะกำจัดนางพิมไพลินออกไปให้พ้นหูพ้นตาเสียทีท่านชีคต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น